ลุค สกายวอล์กเกอร์ โฟโด แบ็กกินส์ ฟามูหลาน สตีฟ โรเจอร์ส คุโรสกิ อิจิโกะ ผู้กล้ามาในหลากหลายใบหน้า แต่ว่าเรื่องราวของพวกเขามักจะมาในรูปแบบที่คล้ายๆกัน นี่คือการเดินทางของวีรชน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ episode ที่สามนะครับ วันนี้ก็อยากมาพูดถึงเรื่อง Hero's Journey นะฮะ หรือว่าการเดินทางของวีรชนนะครับ ก็ Hero's Journey เนี่ยเป็น เครื่องมือที่เอาไว้เขียนนิยาย หรือว่าบทภาพยนตร์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตัวผมเองเนี่ยก็ได้เจอ Hero's Journey ก็ตอนที่ พยายามเขียน นิยาย light novel เมื่อนานมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่ได้รู้จักกับเรื่องนี้นะฮะ ก็รู้สึกว่าเวลาเราดู หนังอ่านหนังสืออะไรเงี้ย เราเข้าใจ มันได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะ ก็ วันนี้ก็เลยอยากมาพูดถึงเรื่องนี้กัน Hero Journeys เนี่ยก็คือถูกสร้างมาในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า จากโจเซฟ แคมเบลนะครับ เขาเป็น นักศึกษาตำนานต่างๆนะฮะ ก็เขาก็ดูพวก ตำนานกรีกหรือว่าเรื่องเล่าสมัยก่อนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมี pattern ที่คล้ายๆกัน เขาก็เลยเขียนหนังสือขึ้นมาชื่อว่า Hero with a Thousand Faces นะฮะ ก็ หรือว่าแปลเป็นไทยก็ Hero ผู้มี หนึ่งพัน หน้า ในหนังสือที่แคมเบลเขียนเนี่ยเขาก็ แบ่ง ขั้นตอนต่างๆเป็น สิบเจ็ด ขั้นตอนนะฮะ ซึ่ง ต่อมา นักเขียนบทภาพยนตร์คนหนึ่งที่ทำงานที่ ดิสนีย์นะฮะ ชื่อว่าคริสโตเฟอร์ วอลเกอร์เนี่ยเขาก็เอามาเขียนใหม่ เป็น เขาเขียนชื่อหนังสือว่าเป็นเป็น Writer's Journey นะฮะ ก็เขาก็สรุปขั้นตอนใหม่ให้มัน modern มากขึ้น เขาเขาก็ย่อเป็นเหลือ สิบสอง ขั้นตอนนะฮะ ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเวอร์ชันของ Walker นะครับ ที่มี สิบสอง ขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือ Ordinary World หรือว่าโลกที่แสนธรรมดานะฮะ ก็เป็น baseline ของเรื่องที่ผู้เขียนเนี่ยเขาก็จะ set up ว่าชีวิตประจำวันของผู้กล้าของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะความสัมพันธ์ของเขากับคนรอบตัว ประวัติของเขาในตรงนี้ผู้กล้าก็จะรู้สึกว่ามีอะไรขาดหายไปจากชีวิตของเขานะครับ ถ้ายกตัวอย่างเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่รู้จักเนี่ยก็คืออย่าง Star Wars อ่า Ordinary World ของเขาก็คือ Tatooine นะฮะ เป็น ดาวที่ลูค สกายวอล์กเกอร์อาศัยอยู่ หรือว่าถ้าเป็น Lord of the Ring ก็ก็ก็จะคือ The Shire ที่ โฟโดแบ็กกินส์อาศัยอยู่ ต่อมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ Call to Adventure หรือว่าเสียงเรียกสู่การผจญภัย อันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่จุดประกายอะไรบางอย่าง ในตัวจิตใจผู้กล้าของเรานะฮะ อาจจะเป็นการรบกวน จากภายนอกนะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นการขาดหายจากภายใน ที่จะทำให้ชีวิตแบบว่าธรรมดาธรรมดาของผู้กล้าเนี่ยชะงักไป มันอาจจะเป็นการ กระทบด้านทางจิตใจทางอารมณ์หรือว่าทางสัจธรรมของเขานะครับ ส่วนใหญ่ผู้เขียนเนี่ยก็จะใช้ตรงจุดนี้ แนะนำเนื้อเรื่องนะครับว่า เรื่องเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับอะไร อย่างในเรื่องมู่หลานเนี่ยก็จะมีฉากที่พ่อของมู่หลานน่ะได้รับสารให้ไปเป็นทหารแล้ว มันก็เป็นจุดที่มู่หลานน่ะ ตัดสินใจว่าจะ ไปเป็นทหารแทนพ่อนะครับ หรือว่าในอนิเมะอิเซไกต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ตัวละครหลักเนี่ยถูกเรียกไปที่ต่างโลกนะครับ และถึงแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้กล้าเนี่ย เขาก็มีโมเมนต์ที่กลัวเหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นขั้นตอนที่สามของเรื่องนี้นะครับ ก็คือ refusal of the call หรือว่าการปฏิเสธเสียงเรียกนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยผู้กล้ามักจะ กังวลหรือว่ากลัว การเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่เกินไปนะฮะ ผู้เขียน ก็จะใช้ตรงจุดนี้เนี่ยทำให้ตัวละคร ของเรื่องเนี่ยดูเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ ดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น อย่างเช่นในเรื่อง Frozen เนี่ย เอลซ่าหลังจากได้เรียนรู้พลัง ของเธอแล้วอ่ะก็ขังตัวเองไว้ในปราสาทน้ำแข็งที่เธอสร้างขึ้นมานะครับ หรือว่าในเรื่อง Lion King เนี่ยซิมบ้าก็ หนีออกจาก Pride Rock หลังจากที่พ่อตัวเองโดนสกาฆ่านะครับ แล้วก็หลังจากจุดที่ผู้กล้าปฏิเสธเสียงเรียกเนี่ย พวกเขาก็มักจะได้รับการช่วยเหลือ นะครับ โดยที่ ขั้นตอนนี้ วอลเกอร์ก็ตั้งชื่อไว้ว่า Meeting the Mentor หรือว่า พบปะ ผู้ชี้นำนะครับ แล้วก็ คือ แคมเบลเนี่ยที่เป็นคนเขียน Hero's Journey คนแรกเนี่ยเขาตั้งชื่อตรงนี้ไว้ว่า Supernatural Aid นะฮะหรือว่าการช่วยเหลือจากสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ก็คือตัว Walker เนี่ยก็จะ พูดถึงเป็นตัวละครส่วนใหญ่นะฮะที่จะ เข้ามาให้การช่วยเหลือผู้กล้า ก็ยกตัวอย่างเช่นแกนดาฟหรือว่ามาสเตอร์โยดา แต่ว่าในมุมมองของแคมเบลเนี่ย ตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้นะครับ ที่จะเข้ามา ช่วยผู้กล้าของเราในการเตรียมตัว สู่การผจญภัย มันอาจจะเป็นเหตุการณ์หรือว่าความทรงจำหรือว่าเป็นแค่แบบ เสียงในหัวของผู้กล้าเองนะครับ และด้วยการช่วยเหลือของ ผู้แนะนำนะครับ ผู้กล้าของเราก็จะ ได้ไปสู่ขั้นตอนที่ห้า ซึ่งก็คือ crossing the first threshold นะครับ หรือว่า ก้าวข้ามขอบเขตแรก ตรงนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่ผู้กล้าตัดสินใจที่จะออกผจญภัยนะฮะ ก็เป็นจุดที่เหมือนกับว่าหันหลังกลับไม่ได้ละ ในเอ่อ Walker's เอ่อ Hero's Journey นะครับ เขาก็ ระบุไว้ว่าเป็นก้าวแรกที่จะเข้าสู่ Special World หรือก็คือโลกที่แสนพิเศษนะครับ ผู้กล้าก็จะยอมรับในโชคชะตาของตัวเองนะฮะในจุดนี้ว่า เขามีหน้าที่หรือว่ามีโชคชะตาที่จะต้องทำตัวอย่างในขั้นตอนนี้ก็คือในเรื่อง Matrix นะฮะ ก็ Neo เนี่ยก็จะเลือก Red Pill ที่ Morpheus เสนอให้นะฮะ ก็ เขาก็ได้รู้ความจริงของโลกที่เขาอยู่นะครับ หลังจากเข้าสู่โลกที่แสนพิเศษแล้วเนี่ย ผู้กล้าก็จะ ได้รับการทดสอบหลายๆ ครั้งนะครับ ตรงนี้ Walker ก็เรียกว่าเป็น Test Allies and Enemy นะครับ ก็เป็นบททดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าของผู้กล้าในโลกพิเศษนะครับ ก็ผู้กล้าก็ จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้รับความสามารถใหม่ๆนะฮะไปด้วยกันกับพวกพ้องของเขานะครับ ก็ มันก็นึกภาพคลื่นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแรกๆที่เข้าไปเนี่ย บททดสอบก็อาจจะยังเล็กอยู่ แล้วก็ ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะมี รอนกับเฮอร์ไมโอนี่ที่ผ่านการทดสอบไปด้วยกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผู้กล้าก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ approach to the inmost cave นะฮะหรือว่าการเข้าสู่ถ้ำที่ลึกที่สุดนะครับ หลังจากการเตรียมตัวในขั้นตอนที่แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นการเตรียมตัวครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่บททดสอบครั้งใหญ่ของเขานะครับ ก็เป็นจุดที่ผู้กล้าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวที่สุด ในตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความไม่พร้อม ความกังวล อะไรต่างๆ ที่อยู่ในจิตใจของเขา ในหลาย ๆ ครั้งตรงนี้เนี่ยจะสื่อถึงเป็นสถานที่หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่อย่างเดียว ผู้กล้าเนี่ยก็ต้อง reassess ความสามารถของตัวเองใหม่ก่อนที่จะเข้าสู่บทต่อไปนะฮะ ถ้าคนเคยเล่นเกม God of War เนี่ยก็จะ นึกถึงตอนที่โครโตสเดินเข้าสู่โจเทนไฮม์นะครับ และต่อไปก็คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนะครับ ก็จะคือ The Ordeal หรือว่าบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ ก็ เป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องที่ ผู้เขียนเนี่ยเตรียมตัวมาทั้งหมดเพื่อให้ตรงนี้เป็นส่วนไคลแม็กซ์ของเรื่อง ผู้กล้าจะถูกทดสอบทั้งทางร่างกายหรือว่าทางจิตใจของเขานะฮะ ก็เป็นจุดที่เขาต้องปล่อยอีโก้ของตัวเองหรือว่า ทิ้งภาพลวงของเขา ออกไปทั้งหมดนะฮะ ในจุดนี้เนี่ยใน แอนิเมะหรือว่าหนังต่างๆเนี่ยก็ จะยกตัวอย่างอย่าง Battle of Bastards จากเรื่อง Game of Thrones หรือว่าใน Star Wars เนี่ยก็มีลูคที่สู้กับเวเดอร์นะครับ หรือว่า ถ้าเป็นอนิเมะเนี่ยก็จะเป็นไอเซนสู้กับอิชิโกะนะฮะ และหลังจากผ่านบททดสอบมาได้เนี่ย ผู้กล้าก็จะได้รับรางวัลนะฮะ หรือว่าเป็นขั้นตอนที่ แปด The Reward นะฮะ หรือว่าใน Campbell Hero's Journey เนี่ยก็จะเรียกว่า Seizing the Sword หรือว่าการครอบครองดาบนะครับ ก็จะมาในรูปแบบเป็นสมบัติหรือว่าเป็นความรู้ประสบการณ์ หรือว่าในบางทีก็เป็นความรักที่เขาได้มานะครับ ก็ เป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายแล้วก็ฉลองอะไรอย่างนี้ในในเรื่องนะฮะ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผู้กล้าก็จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมมองคุณค่าของสิ่งรอบตัวใหม่นะฮะ แบบว่า สิ่งที่เคยมีค่ามากสำหรับเขาเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีค่ามากแล้ว แล้วก็สิ่งที่เขาก่อนหน้านี้ไม่ได้เห็นค่า ก็ดูเหมือนจะมีค่ามากในชีวิตของเขานะฮะ ถ้าในอนิเมะเนี่ยในเรื่องนารูโตะนะครับ หลังจากนารูโตะชนะเพนแล้วอ่ะเขาก็ได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านนะฮะ และหลังจากการฉลองแล้วเนี่ยผู้กล้าก็จะ ต้องเดินทางกลับสู่โลกที่แสนธรรมดาของเขานะครับ ใน stage ที่ สิบ ก็คือ The Road Back หรือว่าการเดินทางกลับนะฮะ ก็ ตรงจุดนี้เนี่ยผู้กล้าก็จะระลึกถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไปนะฮะเพราะว่า ในทุกในทุกชัยชนะเนี่ยก็ย่อมมีการสูญเสียเป็นธรรมดานะครับ ผู้กล้าก็จะ ได้เจอผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยปัญหาใหม่ ๆ ก็จะ เกิดขึ้น ในเรื่อง Attack on Titan เนี่ยหลังจากเอเรนกับหน่วยสำรวจได้ชิงวอลมาเรียคืนมาได้เนี่ย พวกเขาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศัตรูที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลนะฮะ ก็คือเป็นปัญหาใหม่ที่เขาต้อง แก้ต่อไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือ resurrection หรือว่าการเกิดใหม่นะครับ เป็นบททดสอบสุดท้ายของผู้กล้าแล้ว ก่อนที่จะกลับไปสู่โลกเดิมของเขาเนี่ย ผู้กล้าก็จะได้รับการตายและเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะ make sure ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยการการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็จะอยู่ตลอดไปกับเขานะครับไม่ใช่แค่เป็นประสบการณ์ธรรมดาทั่วไปนะฮะ แล้วเขาก็จะเห็นผลที่อยู่นอกตัวเขาด้วยนะครับอย่าง หลายๆครั้งเนี่ย หลังจากผ่านออดิวหรือว่าการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วเนี่ย โลกทั้งหมดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเขาก็จะได้รับรู้ได้เห็นอะไรพวกนั้นนะฮะก็จะทำให้เขา เอ่อเหมือนได้เกิดใหม่นะฮะ อย่างในเรื่อง Full Metal Alchemist นะฮะเอ็ดเวิร์ดเอริกเนี่ยก็ได้สูญเสียพลังของตัวเองไปนะฮะแต่ว่าเขาก็ได้เห็นน้องชายตัวเองกลับมาชีวิตมีชีวิตใหม่นะครับแล้วเขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาต่อไปหลังจากสูญเสียพลังไปนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายของเรื่องนี้นะครับ <coughs> Return with the Elixir นะครับหรือว่าการกลับมาพร้อมกับของพิเศษนะครับ มันก็คือผลลัพธ์ของเรื่องนี้นะครับ เป็นจุดจบของเรื่องราวในตอนนี้ฮะก็ ตรงนี้ผู้กล้าก็จะเอาประสบการณ์ความรู้ที่ได้มานะฮะแชร์ให้กับคนอื่นๆนะครับแบ่งปัน เรื่องราวที่ผ่านมา อย่างในตอนจบของ Camelot เนี่ย King Arthur หลังจาก จบศึกแคมแลนแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับบาดแผลถึงชีวิตนะครับเขาก็เลยให้เซอร์เบเนเวียเนี่ยไปส่งต่อข้อความของ Camelot ต่อให้กับ หมู่บ้านอื่นๆนะฮะก็ เอาไว้ เป็นแรงบันดาลใจ ในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็คือการวนกลับไปที่โลกที่แสนธรรมดาหรือว่าขั้นตอนที่หนึ่ง Ordinary World นะครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดๆได้เนี่ยก็คือในเรื่อง One Piece เนี่ย กลุ่มของลูฟี่อะครับก็จะวนเป็น Hero's Journey เนี่ยไปเรื่อยๆ Ordinary World ของเขาเนี่ยก็คือการอยู่บนเรือแมรี่หรือว่าซันนี่ของเขานะฮะก็ เป็นอยู่ธรรมดาธรรมดาจนมี Call to Adventure นะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนที่ ลูกกระสุนปืนใหญ่ ลอยไปโดนบาราติเอหรือว่าตอนที่วีวีขอให้ช่วยที่วิสกี้พีคนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ยนามิกับอุซปเนี่ยก็จะเป็น refusal of the call นะครับก็คือไม่อยากลงจากเรือ แต่ว่า หลังจากนั้นเขาก็ลงจากเรือกันไปเจอกับ ผู้ชี้แนะนะครับหรือว่า Meet the Mentor ตรงนี้ใน วาโนะเนี่ยก็เป็นเฮียวโกโลหรือว่าที่ Impel Down เนี่ยก็จะเป็นจินเบนะครับ ไม่ก็อีวานคอฟนะครับ แล้วก็ Crossing the First Threshold เนี่ย มันก็คือฉากที่กลุ่มของลูฟี่เนี่ยจะเข้าร่วมต่อสู้นะครับอย่างที่อาลองปาร์คเนี่ยมันก็จะเป็นฉากที่ ลูฟี่เอาหมวก ใส่หมวกฟางให้นามินะฮะหรือว่าตอนที่ซงเอคิงยิงธงรัฐบาลโลกที่ อ่า Enies Lobby นะครับ ต่อไปก็จะเป็นฉากที่ทุกคนชอบนะครับ คืออ่าการต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นลูฟี่กับเพื่อนเนี่ย ในบางทีก็จะได้อ่าเพื่อนร่วมทางใหม่ๆเพิ่มมานะครับ อย่างเรเบคก้าที่เดรสโรซาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอผ่านฉากการต่อสู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปหรือว่า approaching the uh, inmost cave นะครับ ก็ลูฟี่ก็จะสู้กับศัตรูตัวใหญ่ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วหลังจากผ่านมาได้เนี่ยก็จะเป็น reward นะครับ ก็คือลูฟี่ก็จะส่วนใหญ่ก็คือจะชนะแล้วก็ด้วยความรู้ที่ได้มาในการต่อสู้ต่างๆนะฮะ แล้วก็ใน The Road Back เนี่ยทุกชัยชนะเนี่ยก็จะมีการสูญเสียนะฮะ อย่างตอนมารินฟอร์ดเนี่ยลูฟี่ก็สูญเสียเอสไปนะครับ แล้วก็แต่ว่าด้วยความที่มีจินเบย์คอยช่วยเนี่ยลูฟี่ก็ข้ามผ่านมันมาได้นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยพอผ่านอะไรทุกอย่างมาได้แล้วอะสถานที่ที่ลูฟี่ไปช่วยเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็น Return with the Elixir นะครับอ่าอย่างในอาราบาสตาเนี่ยก็ฝนตกเสียงระฆังดังที่สกายเปียอะไรเงี้ยครับคือเราก็คือมันแน่นอนว่า Hero's Journey เนี่ยมันก็คือเครื่องมือสำหรับแต่งเรื่องแต่งนิยายขึ้นมานะครับ ที่ใช้สำหรับเขียนบทภาพยนตร์หรือว่าหนังสืออนิเมะซีรีส์อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าก็มีนักจิตวิทยาหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ตรงใช้ทฤษฎี Hero's Journey เนี่ยช่วย reframe นะฮะความคิดของหลายๆคนนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยพอได้เรียนรู้ทฤษฎีนี้แล้วก็อ่านบทความเกี่ยวกับ therapeutic way ในการมองชีวิตใหม่นะฮะเราก็เห็นอะไรในตัวเองที่เป็นเหมือนกับจากมุมมองคนนอกได้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ คือบางทีเนี่ยเวลาเราต้องเจออะไรกับสิ่งที่มันยากมากๆ ที่มันมีความท้าทายมากๆเนี่ยไม่ว่าเราจะเพิ่งเรียนจบแล้วเราต้องหางานใหม่ หรือว่าเราตกงาน หรือว่าสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไปนะฮะ ใน storyline พวกนี้มันก็คือ call to adventure นะครับ ก็คือมันก็คือเสียงเรียกสู่การผจญภัยเนาะ ถ้าเราพูดอิงใน Hero's Journey เนี่ย แล้วก็มีหลาย ๆ ครั้งที่เราก็จะปฏิเสธเสียงเรียกพวกนี้นะฮะ เพราะว่าเรากลัวเราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีแต่ต้องผ่านมันไปเท่านั้นนะฮะ คือเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่ที่จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้คือประสบการณ์ของตัวผมเองนะฮะ หรือว่าอย่างเวลาที่เราทำอะไรแบบซ้ำๆเป็นเวลานานเนี่ย เรา คือบางทีก็จะคิดว่าชีวิตที่เหลือของเรามันคือแค่นี้แล้วแหละ มันคือ การทำซ้ำๆไปอย่างเงี้ย จนวันสุดท้ายนะฮะ แต่ว่า คือหลายๆครั้งเนี่ยมันก็คือการฝึกตัวเองให้พร้อมใน ชีวิตช่วงต่อต่อไปของเรานะครับ หรือว่า บางทีอ่ะเรารู้สึกว่าเราทำอะไรที่มัน ทำให้เราเหนื่อยมากๆแล้วเนี่ย แบบใช้พลังงานของเราเยอะใช้เวลาของเราเยอะเนี่ย แต่ว่าชีวิตของเรามันไม่ได้ดีขึ้นเลย มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ย ก็คือ สิ่งที่เราทำได้เนี่ย ก็แค่มองเข้าไปในตัวเรานะฮะว่าเราเติบโตยังไงบ้างนะครับ หรือว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราบ้างนะฮะ แล้วก็ กลับสู่ชีวิตประจำวันของเรา รอคอยเสียงเรียกสู่การผจญภัยครั้งต่อไปนะฮะ